สวัสดีค่ะคุณแบงค์
อาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสอยู่กับแชมป์โลกเจ็ตสกีนะคะได้ได้ข่าวว่าแบบเป็นแชมป์สองปีซ้อนเลย
ครับเป็นแชมป์
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ที่โปแลนด์ครับแล้วก็ได้แชมป์โลกรวมอีกรุ่นหนึ่งครับ
อืม ค่ะ แล้วก็วันนี้คุณแบงค์เนี่ยตัดสินใจมาเรียนคอร์ส Super Sale and Marketing อสังหารุ่นที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ก็เลยแบบหูแชมป์ระดับโลกแบบนี้เจ็ตสกีมาเรียนคอร์สนี้เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันยังไงทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนนะคะ
เริ่มต้นเลยคือจริงๆสร้างบ้านแล้วครับอาจารย์แต่ว่าสุดท้ายขายไม่ดี
ค่ะ อืม
ครับแล้วก็ติดปัญหาเยอะก็เลยคิดว่ามาหาความรู้ดีกว่าครับ
อืม
ผ่านมาแล้ววันครึ่ง
ค่ะ
เพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่รู้เลยเยอะมากจริงๆอาจารย์ไม่รู้เยอะมากครับ
เพราะว่าตอนแรกที่เราเริ่มต้นเนี่ย คือเราเริ่มต้นด้วยอาจจะแบบมีที่ดินเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เห็นคนอื่นเอ้ยสร้างบ้านขายไม่น่ามีอะไรเลย
อ่าครับ
ซัดเลย
ครับคิดเคยคิดว่าตามเพจอาจารย์แล้ว
แล้ว อ่า
เออเรียนอ่ะก็ตามที่อาจารย์แนะนำคร่าวๆก็ได้แต่พอมาเรียนแล้วมันลึกกว่านั้นครับ
อ่า อ่า เพราะว่าตอนแรกเห็นได้ข่าวว่าภรรยาก็เป็น เอฟ ซี แฟนเพจใช่ไหมคะ
ครับ
เออเราก็พอมาเรียนเราก็จริง ๆ มันลึกมาก
อืม
นะคะ นี่เรียนกันสองวันหลายคนกรี๊ดกราดอยากขอเพิ่ม อยากขอเพิ่มไม่พอ
ไม่พอสองวันไม่พอครับ
จะเอาอีกนะคะ เออ เรียนสองวันนี้คุณแบงค์ชอบอะไรที่สุดคะ
ทุกอย่างเลยครับอาจารย์คือผมเป็นคนที่ทำโดยที่ไม่มีความรู้เลยครับ
ค่ะ
ปรากฏว่ามาเรียนปุ๊บรู้สึกว่าคุ้มคิดว่าคุ้มกว่าหลายๆคนที่เขารู้บ้างแล้วครับอาจารย์
ค่ะ อ่า แล้วพอมาเรียนก็ได้ไขคำตอบไปหลาย ๆ อย่าง
ครับ
สำหรับคอร์สนี้เราก็ชอบหลาย ๆ จุดมาก มีจุดไหนบ้างที่คิดว่าหลังจากวันนี้จะเอาไปปรับใช้ทันทีเลยหลังจากเรียนจบคลาส
รู้รู้เลยว่าจริงๆสิ่งที่เราควรพูดอะครับอาจารย์คือขายจุดจุดเด่นของเราครับจุดแข็งแกร่งของเราแล้วก็ลืมลืมจุดด้อยไปเลยครับแล้วก็อย่างคือเราไม่มีสิ่งกระตุ้นให้ลูกค้าครับอย่างเช่น
อืม ค่ะ
ถ้าจองตอนนี้ได้อะไร
อ่า
หรือว่าถ้าจองภายในวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราจะปล่อยเนิ่นนานไปเรื่อยๆครับอาจารย์
อืม อืม อืมก็ได้เทคนิคการขายเอาไปปรับใช้
ครับ ครับ
นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ผลงานจากคุณแบงค์นะคะ ที่จริง ๆ แล้วเป็นนักเจ็ตสกี
ครับ
แต่ว่ามาทำอาชีพสร้างบ้านขายเป็นอีกหนึ่งพอร์ต
ครับ
แอบนิดนึงพูดคุยกับอาชีพของคุณแบงค์นิดนึงค่ะอยากให้เล่าว่าที่ผ่านมาการทำโอ้โหเป็นระดับแชมป์โลกเนี่ยมันได้มายังไงคะ
ครับ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ครับไปที่โปแลนด์ก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรครับคิดว่าเราไปร่วมร่วมการแข่งขันแล้วก็ไปในฐานะนักกีฬาคนหนึ่งครับแต่จังหวะดีครับจังหวะดีก็เลยได้แชมป์โลกที่โปแลนด์ก็เป็นจุดเปลี่ยนขึ้นยาวครับมาต่อที่อเมริกาก็ยังยังได้อยู่ครับแล้วก็มาได้แชมป์โลกรวมที่ไทยครับ
ค่ะ อืม
ผมว่าจังหวะชีวิตดีครับปีนี้
ค่ะ นานไหมคะ กว่าจะฝึกกว่าจะกว่าจะที่เราจะเป็นมืออาชีพกว่าที่เราจะได้ไต่ขึ้นมาเป็นระดับโลกอะค่ะ
เป็นแชมป์โลกที่ได้เร็วที่สุด ในบรรดานักเจ็ตสกีครับผมได้แชมป์โลกหลังจากที่เริ่มการแข่งขันมาได้ประมาณหกเดือนครับ
โห
เร็วมากเร็วมากครับอาจารย์
นี่คือนอกจากได้ระดับโลกแล้วคือยังสถิติคือเร็วที่สุดด้วย
เร็วที่สุดด้วยครับอาจารย์
และได้ข่าวว่าก็เป็นเบื้องหลังของการประสบความสำเร็จนักเจ็ตสกีรุ่นใหม่ด้วยที่เป็นลูกของดารา
ครับก็มีตอนที่ไปอเมริกาก็จะมีลูกพี่เปิ้ลมาอยู่มาวิ่งด้วยกันอยู่แล้วครับ
อ่ามาให้ทางคุณแบงค์ช่วย train ช่วยสอน
ครับ
โอ้ภูมิใจไหมคะกับความสำเร็จ
ภูมิใจครับอาจารย์ทุกวันนี้ยังโมไม่จบเลย
<laughs> ทุกวันนี้ยังไม่จบเลยเนาะก็มันไม่ใช่อะไรที่มันได้มาง่าย
ครับ
ๆนะคะก็ยินดีด้วยกับคุณแบงค์นะคะแล้วก็ว่าที่ที่นักพัฒนารายใหม่นะคะ
ครับ
ที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้อยากให้คุณแบงค์ขอสามคำนิดนึงค่ะสำหรับคอร์ส Super Sale and Marketing อสังหารุ่นหนึ่งค่ะ
มาเรียนครับ
Super Sale and Marketing.